ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ เรื่องรูปเรขาคณิตนะคะ อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ เก้า เรขาคณิตนะคะ ค่ะ เรามาดูในตอนที่หนึ่งกันเลยนะคะ ให้นักเรียน เขียนกากบาทนะคะ หรือว่าวงกลมทับตัวเลือกที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ในข้อที่หนึ่งค่ะ รูปในข้อใดคือทรงกระบอกคะ ข้อไหนเอ่ย ขอไข่นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สองนะคะ จากภาพมีวงกลมทั้งหมดกี่รูปคะ อ่า ตรงภาพค่ะ นักเรียนลองนับดูมีวงกลมกี่รูป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กี่รูปคะ หก รูปนะคะ ก็คือตอบขอไข่นะคะ ต่อไปค่ะ รูปสามเหลี่ยมมีลักษณะอย่างไรเอ่ย สามเหลี่ยมครูสอนไปแล้วนะคะ ก็คือมีสามด้านแล้วก็สามมุมนะคะ ตอบกอไก่นะคะ ต่อไปค่ะ รูปในข้อใดแตกต่างจากพวกคะ ข้อไหนเอ่ย คอควายนะคะ ก็คือรูปสามเหลี่ยมนะคะ ต่อไปค่ะ รูปถัดไปคือรูปใดเอ่ย อ่า นักเรียนลองดูนะคะว่าตอบรูปไหน ขึ้นต้นด้วยวงรีสีแดงนะคะ ต่อด้วย ด้วยอะไรเอ่ย ต่อด้วยสี่เหลี่ยมสีฟ้านะคะ แล้วก็วงรีสีแดง แล้วก็ต่อด้วยสี่เหลี่ยมสีฟ้านะคะ แล้วรูปต่อไปเราจะเป็นรูปอะไรเอ่ย คอควายนะคะ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมสีฟ้านะคะ ต่อไปค่ะ รูปที่หายไปคือรูปใดนะคะ นักเรียนลองดูนะคะ อันไหนหายไปเอ่ย ตอบข้อไหน ตอบคอควายนะคะ ต่อไปค่ะ รูปที่หายไปคือรูปอะไร อันนี้เป็นโจทย์ที่ครูแถมให้นักเรียนนะคะ อันไหนหายไปเอ่ย มีแอปเปิล แอปเปิลของเรา แล้วก็แอปเปิลสีแดงนะคะ แล้วก็กล้วยสองผลนะคะ กล้วยของเราสีเหลือง อ่า รูปที่หายไปคืออะไร คือกล้วยนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะเรียนกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้ชั่วโมงหน้าครูก็จะมาขึ้นเรื่องใหม่นะคะ